วันนี้แจ็คจะทำยำไข่ต้มหมูสับเป็นเมนูง่ายๆนะครับทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็ได้รสชาติอร่อยมาก ขั้นตอนแรกตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้เลยนะครับใช้ไฟแรงได้แจ็คจะต้มไข่ให้เป็นไข่ยางตูมก่อนแจ็คใช้เป็นไข่ไก่นะครับ8ฟองใส่ลงไปได้เลย พอใส่ลงไปแล้วคนด้วยนะครับ ใช้เวลา6นาทีครับ ในการต้มไข่ให้เป็นยางตูมนะ ระหว่างใส่ลงไปเนี่ย2นาทีแรกคนแบบนี้ครับไข่แดงจะได้อยู่ตรงกลางนะครับผ่าออกมาจะได้สวยอย่าลืมจับเวลานะครับใช้เวลา6นาทีสำหรับไข่ใช้เป็นไข่อุณหภูมิปกตินะครับไม่ได้ใช้ไข่ที่นำออกจากตู้เย็นแล้วมาต้มเลยนะครับไม่เช่นนั้นแตกแน่นอนและเวลาใส่ลงไปก็ใส่เบาๆครับถ้าใส่แรงก็แตกอีกเห็นไหมครับแจ็คใช้ไฟแรงเนี่ยเปลือกไข่ไม่แตก ใช้ไข่ในอุณหภูมิปกติ แล้วก็วางลงไปเบาๆครับ และตอนนี้ก็ครบ6นาทีแล้วนะครับให้เราปิดแก๊สตักขึ้นมาพักในน้ำเย็นเพื่อไม่ให้ไข่สุกต่อพอเย็นตัวแล้วก็นำมาปอกเปลือกเปลือกเนี่ยปอกง่ายมากๆเลยครับจะเห็นได้ว่าเวลาในการต้มเนี่ย6นาทีพอดีเลยไข่แดงจะเยิ้มแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็มาทางนี้ครับตั้งกระทะลวนหมูแจ็คใช้เป็นหมูบดปนมัน200 กรัมนะครับเวลาลวนก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะครับหมูจะได้นุ่มไม่แข็งกระด้างใช้ไฟกลางครับลวนให้หมูสุกแต่อย่าลวนนานเกินไปนะครับถ้าลวนนานเกินไปเนี่ยหมูจะแข็งเอาสุกแค่นี้พอครับปิดแก๊สยกลงได้เลยทีนี้ก็มาเริ่มทำน้ำยำกันเดี๋ยวแจ็คจะปั่นพริกก่อนครับแจ็คใช้เป็นพริกแดงจินดานะครับ6เม็ดใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็เพิ่มได้ครับใส่ลงไปแล้วก็กดปั่นได้เลยหรือใครจะซอยเอาก็ได้นะครับแต่แจ็คมีเครื่องปั่นขนาดเล็กแบบนี้สะดวกดีครับราคาก็แสนถูก และตอนนี้ก็ละเอียดเป็นที่พอใจแล้วครับ ทีนี้ก็เตรียมชามมาผสมน้ำยำครับสูตรน้ำยำนี่ง่ายมากๆเบสิกเลยครับน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะน้ำปลา2ช้อนโต๊ะและน้ำมะนาวคั้นสด2ช้อนโต๊ะ ใส่พริกที่เราปั่นลงไปด้วยครับคนผสมให้เข้ากันให้น้ำตาลละลาย พอละลายเข้ากันได้แบบนี้แล้วใส่หมูที่เราลวนไว้ลงไปทั้งหมดเลยนะครับสูตรของน้ำยำและหมูเนี่ยจะพอดีกันเลยแล้วก็ตามด้วยหอมแขกซอยใส่เล็กน้อยครับและใบขึ้นฉ่ายเพิ่มกลิ่นหอมอีกเล็กน้อยทีนี้คลุกเคล้าเบาๆให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และในจานนี้ก็คือไข่ยางมะตูมที่เราผ่าครึ่งรอไว้นะครับทีนี้ก็ตักยำราดลงไปเลยในส่วนของยำเนี่ยแจ็คจะเอาไว้ตรงกลางนะครับเห็นไหมครับหน้าตาเนี่ยน่าทานมากๆเลยอยากให้ทางบ้านไปลองทำตามกันดูนะครับจะทานกับข้าวต้มก็ดีข้าวสวยก็เหมาะและสูตรของน้ำยำวันนี้เป็นสูตรพื้นฐานครับอร่อยลงตัวหากใครชอบรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานอันไหนเพิ่มก็เพิ่มเติมได้เลยนะครับส่วนวิธีการต้มไข่ยางมะตูมเนี่ย6นาทีนี้ใช้ได้ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่นำไปทำตามกันได้เลยครับรับรองว่าทำออกมาแล้วเนี่ยไข่ยางมะตูมจะเยิ้มแบบนี้เอานะครับลองไปทำตามกันดูวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ